ก็ถึงริชชี่หรือเปล่านะ หลายๆคนคงได้ดูรายการไฮโซโบเยอะที่ก็อตอิทธิพัทธ์และริชชี่อรเณศได้ไปเป็นแขกรับเชิญแล้วนะคะ โดยแขกรับเชิญพิเศษที่ทางรายการได้เชิญมาร่วมสนุกด้วยกันอีกคนคือหนุ่มนิวชัยพล ซึ่งมีตอนที่ก็อตได้วานให้นิวช่วยถ่ายรูปคู่ของตัวเองกับริชชี่ให้ พอถ่ายเสร็จหนุ่มนิวได้ชวนให้ริชชี่มาดูรูปด้วยกัน แต่แอดก็แอบเห็นนะคะว่ามีสายตาพิฆาตมาจากทางด้านหลัง ซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่น คือสายตาของก๊อตนั่นเอง หลังจากส่งสายตาพิฆาตไปหนึ่งที และดูว่านิวและริชชี่ยังอยู่ใกล้กัน หนุ่มก๊อตจึงเดินแทรกกลางเบาๆและชวนสาวริชชี่ไปที่อื่นทันที ดูท่าแล้วก๊อตคงหึงแฟนแหละ
โทษนะครับพี่ไหนๆก็มาแล้วถ่ายรูปคู่หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ครับครับผมได้ครับโอ้ยดีมากเลยพี่ ถ่ายง่ายกว่าพี่เยอะเลยว่ะ โอ้เขาดูดีมากเลยพี่
จริงเหรอ
จริงเลยพี่ พี่ก๊อตมองลงมานะครับ
โอเคโอเค
เฮ้ยดีมาก โหง่ายกว่าถ่ายพี่เยอะมากเลยพี่เจมส์
เออ
สวยมากสวยจริง
นิว
แต่ผมบอกเลยไปอย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่งนี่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 
เรายังไม่มีรูปจีนเลยนิว
งั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดู
ตรงไหนถ่ายตรงไหนอีกไหม
ข้างหน้าข้างหน้า
ได้ได้ได้ไปไปไปข้างหน้าข้างหน้าไปริชี่มาครับริชี่มาครับริชี่มาอะไรพี่
เรายังไม่มีรูปเลย
ปากกันหนึ่งนะปากกันหนึ่ง
เหมือนแบบว่าพูดว่าแบบดะจะโกเวแปลว่าแบบสวยจังเลยค่ะ
อะไรนะครับผม
ดะจะดะจะโกเว
ดาชาโกเว
ขอบคุณนิวที่ชมพี่
ไม่ว่ายังไงก็ไม่ยอมให้หนุ่มคนไหนเข้าใกล้ริชชี่เลยนะคะหนุ่มก๊อตหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเล่าเรื่องดาราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักและข่าวใหม่ๆของคนในวงการบันเทิงขอบคุณค่ะ